สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับ Grand Theft Auto Online ใน part ที่ 148 กันแล้วนะครับ โอเค เราก็ไปลุยกันต่อเลยดีกว่านะครับ ต่อจาก part ที่แล้วเลยที่เราได้ไปแต่งรถกันไว้นะครับ และสำหรับใน part นี้ เราก็จะมาดูผลงานรถใหม่ของเรากันนะครับ ว่าจะทำผลงานออกมาได้ดีสักแค่ไหนกันเชียว และรถที่เรากำลังกล่าวถึงกันอยู่นี้นะครับ ก็เป็นคันไหนไปไม่ได้ นอกจาก Reaper คันนี้คันเดียวสีเขียวขจีรักโลกมาเชียว โอ้โห มาเป็นร้อยแก้วร้อยกองกันเลยนะครับ สำหรับคู่แข่งของเรานะครับ ในสนามนี้ก็เป็นรถรุ่นเก่านะครับ T20 นั่นเอง แต่เราก็อย่าเพิ่งดูถูกพี่แกไปนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ ผมได้ไปดูผล test ระหว่าง T20 กับ Reaper มาแล้วเรียบร้อยนะครับ ผลปรากฏว่า T20 ยังเป็นเจ้าแห่งความเร็วอยู่เหมือนเดิมนะครับ ส่วน Reaper คันนี้ก็ยังไม่สามารถขึ้นแท่นมาแทน T20 ได้นั่นเอง โอเค แต่เราก็ไม่ต้องกลัวอะไรนะครับ เพราะว่าส่วนมากแล้ว เราไม่เน้นความแรงและเร็วนะครับ เราจะเน้นฝีมือซะมากกว่า โอเค เห็นไฮไลท์มาแล้วนะครับ มาเลย จะยากสักแค่ไหนเชียว ดูหน่อยเซโอ้โหโอ้โหเดี๋ยว หลุดออกนอกเส้นทางเฉยเลย ก็หลายๆคนนะครับ อาจจะอยากรู้ หรือว่าไม่อยากรู้นะครับ แต่ผมก็อยากจะบอกว่าผมมีเคล็ดลับอะไรหรือเปล่านะครับ ที่สามารถผ่านสนามแบบนี้ได้แบบง่ายๆนะครับ เดี๋ยวก่อนสิ <laughs> เดี๋ยว checkpoint เลยมาได้ยังไง โอเค ก็บอกเลยนะครับว่าผมไม่มีเคล็ดลับอะไรทั้งสิ้นนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมาจากการฝึกฝนทั้งนั้นนะครับ โอเค checkpoint ต้องได้แล้วล่ะ อีกคราวนี้ โอ้โห นิดเดียวก็ไม่ให้กันนะครับ ไปกันต่อเลย โอเค ผ่านมาได้แล้วครับ เดี๋ยวน้ำเกือบไปแล้ว โอ้โห มาเร็วเกินไปนะครับ ขอตัวไปก่อนนะครับคุณพี่ ไม่รอช้ากันแล้ว ว่ายังไงเรา เดี๋ยวใจเย็นๆครับใจเย็นๆแถวนี้มันเป็นภูเขานะครับมีแต่ทางขรุขระ ขับไม่ดีอาจจะมี ตกข้างทางก็เป็นได้นะครับ เอาละตอนนี้เราก็ มาถึงรอบที่2กันแล้วนะครับ มาดูซิว่ารอบนี้ เราจะสามารถผ่านไปได้อีกหรือเปล่านะครับ ก็หวังว่าคงจะเก็บ checkpoint ได้นะรอบนี้ คงไม่เหมือนรอบแรกนะ โอ้โว้โว้ เราจะต้องใจเย็นๆเข้าไว้ อยู่ไหนพี่อ้าวดูเหมือนว่าพี่แกจะมาได้แล้วหรือเปล่านะครับ หรือยังไง โอ้ว้าว ไม่ได้การแล้วครับ เราจะต้องรีบไปกันแล้ว มาดูซิยังไง ต้องได้แล้วแหละ คุณพระคุณเจ้า นี่ รอบเดียว รอบเดียวนะครับโอ้โห Amazing กันเลย สุดยอดกระเทียมเจียวนะครับ ไม่เคยมีที่ไหนเจียวอร่อยเท่านี้มาก่อนแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับล้วนมาจากการฝึกฝน ถ้าทุกคนฝึกฝนนะครับก็ ทุกอย่างที่พยายามทำนะครับมันก็จะง่ายขึ้นเอง เหมือนจะคมนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าปลายมีด ยังรู้สึกว่าจะบิ่นอยู่เล็กน้อยนะครับ งั้นผมขอตัวไปฝนมีดก่อนละกันนะจ๊ะ โอเค ยังไงล่ะคุณพี่ ไม่ทันการแล้วผมว่า หมดเวลาแน่นอน เป็นยังไงเราที20นับถอยหลังกันได้เลยนะครับ เรียบร้อยจ้า ใช้เวลาไป4นาที24วินะครับ เงินได้เท่าไหร่เอ่ย 6,700 นะครับ โอเคได้อยู่ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันอีกหนึ่งสนามกันเลยละกันนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปกันเลย เอาละครับเราก็มาต่อกันเลยกับสนามที่2ของวันนี้นะครับ สำหรับสนามนี้ผมก็ยังขอใช้เป็น Reaper คันนี้นะครับคันเดิม โอเค มาเลยดีกว่านะครับ คู่แข่งของเราเป็นรถแบบไหน จะเป็นรถรุ่นใหม่แบบเราหรือเปล่า โอ้โอ ยังเป็น T20 เหมือนเดิมนะครับ ยังเป็นรถรุ่นเก่าอยู่ แต่เราก็ อย่าเพิ่งประมาทนะครับ แค่ออกตัวพี่แกก็กินเราแล้วโอ้โห ใจเย็นพี่ จะรีบไปไหนเรา เดี๋ยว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 โอ้โห ของจริงอ่ะต่อจากนี้ต่างหากเรา เอาไว้เจอกันตรงไฮไลท์นะครับ เดี๋ยวรู้เลยว่าใครจะอยู่ใครจะไปนะฮะ สำหรับพี่แกคันนี้จะสามารถผ่านพ้นไฮไลท์ของสนามนี้ไปได้หรือเปล่า แต่เราผ่านได้อยู่แล้วสบายๆ เดี๋ยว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  <laughs> สบายๆนะฮะ สบายๆนี่ออกนอกทางกันเลยทีเดียว แต่เมื่อสักครู่นี้ เหมือนพี่แกจะไปถึงด้วยนะครับ เดี๋ยวนะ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 โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ย เจ็บเลย ใจเย็นพี่ อย่าบอกนะว่าพี่แกผ่านไปได้นะ ไม่เอานะ เอาแล้วไง เอาแล้วไงยังไง โอ้โหเหมือนพี่แกจะผ่านไปได้ด้วย คุณพระคุณเจ้า โอ้โห ไม่ได้การแล้วครับ เหมือนว่าเราจะเจอ ของจริงซะแล้วนะฮะ <laughs> เหมือนจะเจอ คนโหด รอผมก่อนซิเดี๋ยวเราไป วัดกันที่รอบที่2นี้นะครับ พี่แกนี่ไม่รอเราเลย ดีๆครับดีๆเราต้อง รอบเดียวผ่านเพราะว่าพี่แกพลาดไปแล้ว เอาละครับ ยังไงกันเล่าทุกๆคน สุดยอด GG วู้โอ้โห เส้นยาแดงผ่า8นะครับ ดีนะรอบ2เป็นโอกาสดีของเรานะครับที่พี่แกพลาด ทำให้เราขึ้นนำมาอยู่ที่1ได้นะครับโอ้โห เกือบไปแล้วนะฮะ เกือบจะได้ที่2แล้ว โอเค มาเร็วเคมเร็วนะครับสำหรับสนามนี้ เอาละครับสำหรับ part นี้ก็ต้องขอหยุดเอาไว้เท่านี้กันก่อนนะครับเอาไว้มาสนุกกันใหม่ใน part หน้า part นี้ขอตัวไปหาเงินก่อนนะครับสวัสดีจ้า